มา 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 มาอีกแล้วครับท่าน ห่างหายไปหลายวันด้วยภารกิจจำเป็น ก็กลับมาอีกทีก็ได้ผ้าสวยๆมา ได้ดอกไม้สวยๆมา ได้เสื้อสวยๆมา วันนี้ก็เลยต้องมาอัดคลิป ดูสิครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าของกัน ลายอะไรในลุงชัยตอบไม่ได้ครับ มันเป็นลายประยุกต์ ไม่ไม่มีไม่มีสันฐานของเก่า เป็นรูปเป็นรูปรูปลักษณ์ที่คิดมาใหม่ หรือแล้วแต่อารมณ์คนคิดก็ไม่ทราบนะครับ ดูสิครับ แปลกไหมล่ะครับ มีหน้านางมีชายคุยหกตะกอทอยกดอกลูกแก้ว แล้วราคาล่ะหมายเลขล่ะ หมายเลขอะไรนะครับ J สองสี่แปดเจ็ด ยกลูกแก้วลายประยุกต์สีแดงหน้านางชายคุยอย่างที่บอก ราคา สี่พันแปดร้อย แพงไหม ถ้าไปเอาถูกกว่านี้ผ้าอีกเกรดหนึ่งท่านรับได้ไหมครับ ผ้าถูกๆก็มี ผ้าดีๆก็ต้องมีตามตามราคาหน้าผ้า ผ้าแต่ละชุดแต่ละผืน เลือกสรรคัดสรรแล้วอย่างดี เท่าที่ตาผมเห็นมือผมสัมผัสได้ ก็เอามาให้มาเอามานำเสนอกัน ใครที่ชอบในสไตล์นี้ มีแค่ผืนเดียวนะครับ ดูกันกว้างๆเป็นไงครับ ถูกตาต้องใจไหม ถ้าถูกตาต้องใจ ติดต่อเข้ามาครับ แดงอย่างนี้สีอย่างนี้ไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้ รูปทุกรูปที่ของร้านจองโฮที่ถ่ายโดยโดยโดยตัวผมเอง อ่าถ่ายด้วยลุงชัยเองนะมือลุงชัยเองนั้น พยายามมองหน้ากล้องกับมองหน้ารูปแล้วเนี่ย ให้ใกล้เคียงกันที่สุด ฉะนั้นปีปีหนึ่งผมเปลี่ยนกล้องทุกปี เพราะตามมันใส่เขาเรียกอะไรครับชิป Snapdragon ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ได้ป หก ตกป สี่ <laughs> นะ Snapdragon แปด หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็แพงอยู่ ถ้ามันถ่ายออกรูปมาแล้วดีกว่า อ่ากล้องคือแท็บเล็ตตัวนี้ผมซื้อ ที่เคยซื้อที่ล่าสุดของปีที่แล้วก็ขายทิ้งไปแล้วมันสู้ไม่ได้สู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ดีกว่า ผมผมไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้ค่าโฆษณาแท็บเล็ตหรือยี่ห้อของอ่ามือถือก็ไม่ออกให้ ต้องจะต้องต้องให้ค่าโฆษณาผมด้วยเพราะผมซื้อคุณแพงตั้งสองหมื่นกว่าสมัยนั้นนะครับอ่าสองหมื่นกว่านะยังถ่ายรูปคลิปอยู่เลย ก็มีผ้ามาฝากมีมาคุยกันด้วยตอนนี้อะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงกันไปหมดแล้วครับ ผมไปทางไกลขับรถขับรา ถนนหนทางเข้าไปกรุงเทพหลงครับ อ่าอยู่ไม่ได้ อึดอัดเหลือเกินทั้งๆที่บ้านตัวแท้ๆคนกรุงเทพนะครับมาอยู่สุรินทร์นาน ก็เลยเป็นอย่างนี้จากกรุงเทพก็ไปเที่ยวสักไกลเลย ไปเจอ พวกกันอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรจากกรุงเทพนะครับไปงานบวช มีช้าง ไปอยู่สองเชือก คุยกันก็ไม่รู้เรื่องไม่กล้าเข้าใกล้กลัวมัน กอดเอาครับ ก็ไปดูไปทำหน้าที่โดยที่เขาให้ความนับถือลุงชัยก็ไป ไปบวชเสร็จเรียบร้อยแล้วพระท่านก็เข้าว่าอาได้ดำเนินชีวิตตามคลองตามวิถีตามเวลาแล้ว ตัวเราก็กลับมาขายผ้าเหมือนเดิม เหนื่อยครับ ห้าหกร้อยกิโลนี้คนอายุขนาดนี้ตีไปอ่ะตีไปตีกลับเนี่ยมันครับมันมันกับตอนหนุ่มๆอีกครับ ขึ้นเขาอะไรขึ้นเขาตะงอกหรือขึ้นเขาอะไรครับแล้วก็เขาภักดีชุมพล เขาตะงอกที่ผมจำได้มาก่อนมันอยู่แถวอรัญญประเทศนะครับ ตอนที่ยังรับราชการอยู่ที่ยังเดินอยู่ยังออกสนามอยู่นะครับดูครับถูกตาต้องใจติดต่อเข้ามาครับ จะดึกจะดื่นไม่ต้องกังวล จะดึกจะดื่นติดต่อทางไลน์ทุกอย่างติดต่อทางไลน์ได้เป็น ไอ ดี ไลน์เอาเพียงแต่คุณ เซฟเบอร์โทรศัพท์ลงไปทุกคนรู้ละทุกวันทุกคนนี่เก่งละนะครับ ติดต่อได้นะครับจะได้เห็นภาพเหมือนเหมือนกันครับฝากไว้ด้วย ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกับคนทั่วๆไป คนที่เขาประกาศขายกันในโลกโซเชียลให้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ลุงชัยได้ทำงานว่าเออสวนี่ มีคนกดให้เนาะ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ